ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีตัว สอง ดอก สาม จุดมารีวิวนะครับกำลังจะ สอง ดอก สี่ จุดครับผม มี point ในตัวอยู่ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ หมื่นแปดพัน point ครับผม มาดูอาวุธกันครับ อาวุธนะครับ ตัวนี้นี่ อาร์คริสนี่ครบหมดนะครับผม นี่ครับ อาร์คครับผม อาร์คริสนี่ครับ นี่คิดครับผม คิด อาร์คริสครบหมดนะครับ นี่ครับสไนก็ L เขียว นี่ครับผม L เขียว สไนทองสิบห้าวัน นี่ครับ มี เอ็ม สองร้อยด้วยนะครับผม กำลังฮิตกันเลย L เขียว เอ็ม สองร้อย ครับตัวนี้ ส่วนซองนะครับ ซองควง ซองเงิน ซองดำ มีหมดนะครับผม นี่ครับ มีซองนี้ด้วย ซองเยอะครับผม ซองครบเลย ส่วนพกนะครับ พกนี่โม่ก๊อก นี่ครับผม พกบอม พกคู่ ครบหมดนะครับ มาดูฉายาครับ ฉายานี่น่าจะครบทุกช่องครับ เบเล่ห้าใบ หน้ากากนี่สามวัน นี่สามวัน มีทารันทูล่าเจ็ดสิบสามวันครับ กับคีนอาอย่างละเจ็ดสิบสามวันครับผม ดูไอเทมครับ อันนี้สี่วัน อันนี้หกวัน หกวัน สี่ชิ้น เจ็ดสิบสี่ชิ้น สี่สิบห้าชิ้น สามชิ้น แล้วก็หนึ่งชิ้นครับผม มาดูฉายาครับ
จึงผูกคอตาย ไหน ใต้ต้นสัก
ฉายาครบทุกช่องครับผม สองดอกสามจุดตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันสเต็ปสองครับ แต่ยืนยันอีเมลไปแล้วครับ แต่ก็เอาเมลกับพาสเมลไปเปลี่ยนเป็นของตัวเองได้หมดเลยครับผม
มาเพื่อเขา